สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ดูสภาพภายในนะครับ นี่นะครับ เละหมดเลยนะครับ ลูกปืนไปกรองอยู่นี่นะครับ ใช้ไม่ได้เลยนะครับ ลูกปืนในนี้ทั้งหมดก็มี 1 2 3 4 5 6 6 ตัวนะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนซิลด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องไปกลึงเพลาล้างนะครับ เพราะเนื่องจาก นี่นะครับ เพลาเป็นร่องเยอะนะครับ เปลี่ยนซิลมาใหม่ก็น่าจะไม่อยู่นะครับ เราต้องกลึงล้างเพลาให้เล็กลง แล้วก็เปลี่ยนเบอร์ซิล ให้มันรูมันเล็กลง รับกับเพลาที่กลึงมาใหม่นะครับ เรื่องมันเยอะนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก็รั่วอีก น้ำมันไอ้น้ำเข้าอีก ฝั่งนี้มีปัญหานะครับ แต่ก็ต้องกลึงให้เหมือนกันครับ เฟืองก็มีบิ่นนิดหน่อยนะครับ ปลายๆนะครับนี่นะครับ เนื่องจากลูกปืนมัน แตก เฟืองก็เลยมาขบกันนะครับนี่ครับ คือสภาพถ้าจะแบบ ซ่อมง่ายๆก็คือต้องซื้อเกียร์ใหม่มาลูกนึงนะครับ แล้วก็ถอดเอาพวกเฟืองกับลูกปืนของเกียร์ มาใส่ลูกใหม่ที่ซื้อมาใส่นะครับ เกียร์ตอนนี้ก็ อยู่ราคาประมาณ 7-8 พันนะครับ ลูกหนึ่ง ต้องหาไม่ค่อยได้เลยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนลูกปืน ซื้อเกียร์มาเปลี่ยนลูกปืน ลูกปืนที่ได้ก็เป็นลูกปืนเก่านะครับ เพราะมันเป็นเกียร์เก่า ถ้าจะซื้อลูกปืนใหม่มาก็มันก็หาพอหาได้นะครับ แต่บอกเลยว่าแพง ชุดนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 7,000 นะครับ ราคาลูกปืนก็พอๆกับซื้อเกียร์ลูกเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องลองล้างดูทีนะครับว่า เฟืองมัน บิ่นเยอะไหม ถ้าบิ่นไม่เยอะก็ น่าจะใช้ได้ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ